ถ้าหากวันนี้คนที่ติดตามข่าว VOA โดยเฉพาะ VOA ภาษาไทยเกิดเงียบไป เพราะว่าปกติแล้ว VOA ภาษาไทยจะมีการออกอากาศผ่านวิทยุหลายแห่งในประเทศไทย ถ้าเงียบไปก็ต้องเข้าใจครับว่าเป็นคำสั่งมาจากคนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตั้งให้เป็นหัวหน้าของบริษัทแม่ของ VOA ที่ชื่อ US Agency for Global Media และคำสั่งฉุกละหุกฉับพลันช็อกคนจำนวนไม่น้อย เฉพาะ VOA เองนั้นไม่ต่ำกว่า 1,300 คนที่ตกงาน เพราะว่าคำสั่งไม่ใช่เป็นลักษณะให้ early retire หรือเป็นการลาออกโดยสมัครใจ แต่นี่เป็นการปิดองค์กร ชนิดที่ตื่นเช้าขึ้นมาวันเสาร์ คนจำนวนไม่น้อยที่ทำงานกับ VOA รวมไปถึง Radio Free Asia Radio Free Europe ที่ทำงานเกี่ยวกับการรายงานข่าวทั่วโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลอเมริกันได้ตั้งขึ้นมาเมื่อ 70-80 ปีก่อน ตอนที่ตั้งที่เรียกว่าเป็น US Agency for Global Media นั้นต้องการจะเป็นสื่อถึงแม้จะสนับสนุนโดยงบประมาณรัฐบาลอเมริกัน แต่ต้องการที่จะสามารถสู้กับโฆษณาชวนเชื่อของยุคสมัยฮิตเลอร์ สงครามโลกครั้งที่สองด้วยซ้ำหลังจากนั้นพอเกิดสงครามเย็น ก็กลายเป็นเครื่องมือของโลกตะวันตกที่จะสู้กับสิ่งที่อเมริกาเรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อจากฝั่งคอมมิวนิสต์ แต่วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพังสลายต่อหน้าต่อตา เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์มีความรู้สึกต่อต้านสื่อที่เป็นอิสระ แม้กระทั่งตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีรอบแรกเนี่ยเขาก็เริ่มจิ้มไปที่ Voice of America ว่าทำข่าวที่เขารู้สึกว่าไม่ค่อยจะสนับสนุนตัวเขาเท่าไหร่ ช็อกครับ มีคนไทยที่ทำงานอยู่กับ VOA ภาษาไทยบอกว่าตื่นมาเมื่อวันเสาร์ตอนเช้าเปิดอีเมล อ้าว เจอแล้ว ใช้คำว่า administrative leave แปลว่าให้พักงาน แล้วก็ไม่ได้ให้เวลาเตรียมการให้แพ็คกระเป๋าและไม่ต้องกลับเข้ามาตึกที่ทำการเข้าไม่ถึงออนไลน์ช่องทางทั้งหลายแหละของ VOA ของที่ทำงาน ปุ๊บปั๊บ เรียกว่าเกิดมาคงไม่เคยนึกว่าวันหนึ่งจะไปทำงานที่เดิมทีเชื่อว่ามั่นคงที่สุดแห่งหนึ่งแล้วนะครับ Voice of America เนี่ย จะถูกปลด กลางอากาศได้ขณะนั้น เป็นคำสั่งฝ่ายบริหาร ของทรัมป์ ที่ให้ยกเลิกกระทันหัน แล้วก็บอกด้วยว่าสื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ย anti Trump และก็เป็นพวก radical เป็นพวกสุดขั้ว แถลงการจากทำเนียบขาวบอกเลยว่าคำสั่งของทรัมป์เรื่องนี้นั้น เป็นการให้แน่ใจว่าภาษีของประชาชนจะไม่ถูกใช้ เพื่อที่จะสนับสนุนโฆษณาชวนเชื่อที่มี แนวโน้มไปทางสุดขั้วคำว่าสุดขั้วของรัฐบาลทรัมป์คือ เอียงเข้าไปทางเสรีนิยมที่ต่อต้าน แนวทางอนุรักษ์นิยมสุดๆของทรัมป์เช่นเดียวกัน VOA นี่ตั้งมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนที่สงครามกำลังดุเดือดเลยเป้าหมายขณะนั้นคือต่อต้าน โฆษณาชวนเชื่อจากนาซีของฮิตเลอร์ ซึ่งทุกวันนี้ VOA บอกว่ารายการต่างๆข่าววิเคราะห์ต่างๆของ VOA ไปถึงคนหลายร้อยล้านคนทั่วโลก ผู้อำนวยการ VOA ชื่อไมค์ อับราโมวิส ก็เขียน memo ถึงพนักงาน บอกว่าทั้งหมด 1,300 คนใน VOA เนี่ย ถูกสั่งให้หยุดทำงานทันทีรวมทั้งตัวเขาเองด้วยนะครับ ตัวผู้อำนวยการใหญ่ยังไม่รอดเลยครับ อับราโมวิสบอกว่า คำสั่งปุ๊บปั๊บ ฉับพลันเนี่ย มันทำให้การทำงานของ VOA เกือบจะเรียกได้ว่าถูกระงับยับยั้งทันที ประเด็นใหญ่ก็คือว่าแล้วจะมีอะไรมาทดแทนไหม แล้วต่อไปจะทำอย่างไรไม่มีใครรู้นะครับ เพราะเป็นคำสั่งที่ดุเดือดเลือดพล่าน ดุเดือดตรงที่ว่าไม่เพียงแต่บอกให้หยุดงานเท่านั้นเองยัง กล่าวหาด้วยว่าการทำหน้าที่ของ VOA และรวมไปถึงบริษัทในเครือข่ายของ US Agency for Global Media นั้นสิ้นเปลือง และ ส่งเสริมสนับสนุนความคิดที่เป็นอันตรายต่อความรักชาติ เห็นไหมครับว่ามันดุเดือดขณะนี้ มันทำให้เกิดปัญหาใหญ่ก็คือว่าแล้วสื่ออิสระต่อไปนี้ จะมีบทบาทอย่างไร เพราะว่ามันหมายความว่าทรัมป์จะส่งเสริมเฉพาะ สื่อที่เชียร์รัฐบาลเชียร์ทรัมป์เท่านั้นเองหรือ ถ้าเช่นนั้น คำว่า fake news ที่ทรัมป์ใช้บ่อยๆ กับ แม้กระทั่งตัว New York Times Washington Post Wall Street Journal นี่ มันก็แปลว่าไม่ว่าจะเป็นสื่อเอกชนหรือสื่อที่รัฐสนับสนุน ถ้าไม่ ตรงกันกับแนวทางของทรัมป์นี่ มีโอกาสที่จะโดน หนัก ทั้งทางตรงและทางอ้อม ใช่หรือไม่ มันน่าจะเป็นแนวทางที่คนทำสื่อ หรือแม้กระทั่งผู้ที่ ต้องการได้สื่อที่เป็น มืออาชีพ สื่อที่กล้าวิจารณ์เนี่ยคงจะ หายไปเลยหรือไม่ คนที่ทรัมป์ตั้งขึ้นมาเป็น คนที่มาเฝ้าดูแล U.S. Agency for Global Media Eric Lake Lake นี่เคยเป็นพิธีกรสื่อด้วยนะครับทรัมป์ตั้งมาเพราะว่าเธอเป็นคนสนับสนุนทรัมป์นี่แหละ แล้วเธอก็ยืนยันเลยว่าทั้ง VOA ก็โดน และยังมี Office of Cuba Broadcasting เป็นอีกสำนักหนึ่งภายใต้ U.S. Agency for Global Media ที่ทำข่าวเกี่ยวกับคิวบา นอกนั้นก็ยังมี Radio Free Asia Radio Free Europe ซึ่งได้เงินสนับสนุน นั่นก็ถูกตัดทันทีเช่นเดียวกัน ทั้งสิ้นทั้งปวงนี้ คนในวงการสื่อทั้งที่เป็นสื่ออาชีพ และก็สื่อที่คุ้นเคยกับ VOA บอกว่า เท่ากับเป็นการ สนับสนุนให้โฆษณาชวนเชื่อจากฝ่ายตรงกันข้ามกับอเมริกาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นจีน รัสเซีย เกาหลีเหนือ อิหร่านนี่ ก็จะเป็นชัยชนะของสื่อต่างๆเหล่านี้ นี่เป็นอีกหนึ่ง กิจกรรมหนึ่งคำสั่งของทรัมป์ที่สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้กับ วงการ ที่ทำหน้าที่ตัวเอง แล้วไม่เคยคิดว่าวันดีคืนดี คำสั่งฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาแล้วหยุดชะงักโดยไม่ได้รับคำอธิบายคำเตือนหรือโอกาสปรับตัวแต่ประการใดทั้งสิ้น